สวัสดีค่ะมาดามซินนะคะ เหตุผลที่ซินเลือกตัดสินใจไปเรียน KOL นะคะ Expert เนาะกับมาดามจอย เพราะว่ามาดามจอยเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่า เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านออนไลน์ แล้วในส่วนหนึ่งคือซินก็ได้เรียนของทฤษฎีของการ ทำคลิปนะคะของการทำ YouTube บ้างในส่วนหนึ่งเนาะแล้วทีนี้พอเราได้ลงมือทำจริงบนโลกออนไลน์เนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดของการทำงานบนโลกออนไลน์คือ การวางระบบการวางแผนงานที่ตัวเองจะต้องทำในอาชีพที่ตัวเองคิดว่าเป็นอาชีพที่ตัวเองรักนะคะ ซินก็เลยตัดสินใจว่า มาดามจอยเนี่ยแหละค่ะคือคุณครูนะคะแล้วก็เป็น กุญแจ สำคัญที่จะทำให้ซินได้ค้นพบนะคะ ระบบคือการวางระบบการวาง แบบแผนที่ ตัวเองเนี่ยก็คือได้ค้นหาวิธีการต่างๆมากมาย เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้สร้างอาชีพที่รักแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรบุญนะคะ ก็ติดตามมาดามจอยมาปีกว่าแล้วนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มบ้างแล้วก็นะคะ ได้ดู ใน Facebook ดูในYouTube นะคะ แพรเองนะคะ ก็มีความสนใจในการพัฒนาตัวเอง ก็มาเจอ KOL Expert นะคะ ขอที่จะพัฒนาศักยภาพนะคะ แพรเองมีความฝันนะคะ อย่างเช่นที่มาดามบอกให้เราค้นหาตัวเอง แล้วก็ มีอาชีพจากการเป็นตัวเองค่ะ แพรอยากจะมีอาชีพของตัวเองและมีความภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถ หารายได้จากการเป็นตัวเองนะคะ ขอบคุณมาดามนะคะที่รับแพรนะคะ แพรจะตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเจ้าของเพจ เป็นผู้ก่อตั้งเพจชื่ออรัญญา e-learning universe ค่ะ อรัญญาเป็นนักเรียนของ KOL Expert รุ่นที่ 1 นะคะ ปกติอรัญญาก็เรียนมาหลายที่หลายคอร์สหลายคลาสแต่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรจริงจังสักที แต่ของมาดามจอยนี่รับรองว่าหากคุณได้เรียนแล้วคุณมีการบ้านให้ทำแล้วคุณมาดามจอยนี่เขาจะตามให้ส่งการบ้านซึ่งก็จะ คือทำงานมีประสิทธิภาพมาก คือเขาสอนปุ๊บให้ลงมือทำส่งการบ้านสอนปุ๊บลงมือทำการบ้านนี่แหละคือจุดที่ทำให้คนได้ลงมือทำอาจจะถึงเวลาและวาระที่อรัญญาต้อง ได้มาออกมาก้าวมาเป็น ตัวเองสักทีนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เพจมาดามจอย KOL Expert นะคะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำค่ะ เป็นนักเรียน KOL Expert รุ่นที่ 1 นะคะ ของมาดามจอยค่ะ ขอบคุณความโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนในห้องเรียนนี้นะคะ เป้าหมายอนาคตอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจปลุกพลังนะคะนำพาไปสู่ความมั่งคั่งด้วยพลังจิตวิญญาณนะคะ ชอบนะคะ ติดตามมาดามมาได้สักพักแล้วนะคะ ชื่นชอบมาดามตรงที่มาดามเป็นผู้ให้แบ่งปันจากหัวใจอย่างเนื้อแท้นะคะ และก็สิ่งที่ตามหาก็คือการสร้างอาชีพด้วยตัวเอง ด้วยพลังสติปัญญาของตัวเองแบบ 100%สิ่งนี้คือสิ่งที่น้ำกำลังตามหาอยู่นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณที่ตัวเองก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะความรู้จากมาดามนะคะ จะนำเอาความรู้ที่ได้จากมาดาม ไปเรียนรู้พัฒนาต่อยอดนะคะ เพื่อสร้างอาชีพของตัวเองให้ได้ 100%นะคะ ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
โลกใบนี้คือโรงเรียน เพื่อให้จิตวิญญาณในจักรวาลต่างๆ ได้ลงมาเกิด เพื่ออัปเกรดตัวเอง